อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สสให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต,ต่อไปขอบคุณที่รับชมกันนะครับขอบคุณครับ